หน้าฉัน
Nu måste jag ringa och boka taxi.
บาฟาโด มา แล้วนะคะ
Ja, jag ringa 10 stort.
ของจาก Shein ฉันซื้ออะไรมาบ้างมาดู ฉันสั่งเคสมาเพิ่มเพราะว่า ฉันจะดูเคสที่ฉันใส่ตอนนี้มันเป็นแบบว่า เนี่ยมันเป็นคล้ายๆแบบนี้เลยคล้ายๆอันที่มา มีสีดำแล้วก็สีขาวแล้วตอนนั้นซื้อประมาณต่ำกว่า80เนาะแล้วก็ คุณภาพดีกว่าอันนี้ แล้วแบบไหนดูสิ ขนาดพอๆกัน คือ เดี๋ยวจะให้ดูนะ เนี่ย อันนี้เคสที่ใช้อยู่นะ ตอนแรกใช้สีขาวแล้วสีขาว และสีขาวเอ้ยไม่ใช่สีใช้สีดำอีกอันนึง เป็นแบบกระดุม แล้วแบบน้องขาดตรงนี้เพราะว่า
Nej, fel här.
ตรงที่จริงตรงเนี้ยมันเป็นรูแบบว่าใช้สายคล้องแล้วน้องแบบ ใกล้จะขาดเพราะว่าน้องเหลือเป็นผ้าอย่างเดียว ฉันก็เลย ทิ้ง ฉันก็เลยใช้อันนี้ที่มีอยู่ ฉันมีสีขาวกับสีดำใช่ปะ ฉันก็เลยใช้สีดำเพราะว่าสีขาวส่วนใหญ่ฉันจะใช้เวลาไปเที่ยวเพราะว่า มันเข้ากับเสื้อผ้าได้ง่าย ถ้าเราจะมีสายคล้องอะไรเงี้ยสีขาวอะเนาะ แล้วแบบเนี้ยแล้วถ้าสมมติอยู่สวีเดนอะฉันก็ใช้แบบแค่แป๊บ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 แล้วคือ ถ้าเวลาไปเที่ยวฉันจะใช้แบบนี้เพราะมันเปิดยากใช่ไหมเปิดเอาบัตรยากใช่ปะ ถ้าคนจะมาเปิดอะไรเงี้ยหรือว่านอกเออนั่นแหละ แล้วมันมีสายคล้องใช่ปะ แล้วคือฉันจะไปซื้อแบบเดิมใน Shein แล้วมันหมดจ้าแล้วหายังไงก็หาไม่เจอ มีแค่แบบนี้ แล้วแบบเนี้ยเพิ่งมาใช่ไหมวันเนี้ย แล้วมีแค่แบบนี้แบบเดียว แล้วอันนี้เหมือนแบบประมาณ 80 Swedish krona คือแพงกว่าอันเดิมนิดหน่อยแล้ว คุณภาพมัน แย่กว่าเดิมนิดหน่อยเนาะ แย่กว่าเดิมนิดหน่อยหรอก แย่กว่าเดิมอะแย่กว่าเดิมเลย เออ นี่ไง เนี่ยมันจะมีอย่างเงี้ย แล้วไอ้ตรงเนี้ยมันจะ เห็นไหมแบบ ถ้าใช้ไปนานๆอ่ะน้องจะขาด ขนาดแบบไม่ค่อยได้คลองนะ ขาดเพราะว่ามันอยู่ตรงอันนี้พอดีไง มันอยู่ตรงสันพอดีแล้วเวลาเราเปิดปิดเปิดปิดอย่างเงี้ยนะ เออ เพราะว่าที่จริงอ่ะเรามีการ์ดแค่2ใบแล้วก็บัตรใบแบบขี่ใช่ป่ะ ก็คือแค่3ใบก็คืออยู่ทั่วสวีเดนแล้วไปทั่วสวีเดน แล้วที่จริงอ่ะบัตร debit card อะไรเงี้ยไม่ต้องพกก็ได้เนาะ แต่เราเพราะว่ามันมีอยู่ใน
Nej.
ทั้งนาฬิกาทั้งโทรศัพท์แอปอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่เราคิดว่าเรามีไว้อะอุ่นใจไงเพราะว่า ไม่รู้สิ
Sen ser jag här, nu blir jag.
แล้วอันนี้ที่อันนี้แพงกว่า เพราะว่าที่อันนี้แพงกว่าเพราะว่าน้องมาอย่างนี้ไงน้องมาในแบบนี้น้องคือแบบมี มีเขาเรียกว่าอะไรนะมีสวยๆอย่างเงี้ยมุ้งมิ้งติดมาหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วก็มีสายแบบน่ารักมาด้วยอย่างเงี้ยแล้วสายแบบนี้เราชอบเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นสายหนังอย่างเดียวใช่ปะมันเป็น สายเหล็กด้วยก็คือแบบไม่ขาดง่ายด้วยแล้วก็มีประดับตรงนี้มันน่ารักดี เออ แล้วแบบไปคล้องโทษของแบบกระเป๋าก็ได้นะเออสายแบบนี้เราชอบคือน้องแถมสายมาด้วยไงน้องก็เลยแพงกว่าอันเดิมไง แต่สำหรับสายเรานี่ก็เฉยๆนะเพราะว่า เฉยๆอะ เราสั่งมา2อันเลยนะ เพราะว่า เดี๋ยวต่อไปน้องก็จะออกปี6แล้วใช่ปะก็กลัวแบบหาซื้อเคสหาเคสน้องยากอะไรแบบนี้นะ เราก็เลยสั่งมา2อันเลย เราสั่งสีขาวอย่างเดียวเนาะเพราะว่า ชอบนะ ก็อย่างที่บอกมันเข้ากับอะไรได้ง่ายแล้วก็พอสั่งแบบนั้นมาเราก็สั่งแบบนี้มาด้วยเพราะว่า สั่งอย่างเงี้ยแบบ ถ้าบางเคสอะเขาไม่มี นึกออกไหม บางเคสเขาไม่มีเขาเรียกว่าอะไรที่ห้อยใช่ปะเราก็ใช้แบบนี้ก็ได้ก็เลยซื้อมาเพิ่มนะได้มาหลายตัวเหมือนกันก็ ประมาณ25โครน30โครนนู่นมั้งฉันจำไม่ได้เนี่ยได้หลายตัวเหมือนกัน ก็ดี เผื่อวันไหนอยากใส่เคสสวยๆอะเนาะ แล้วก็ที่จริงอ่ะฉันภูมิใจนำเสนอซูน นี่กี่โมงละ11 12อีกแค่2ชั่วโมงก็จะไปทำงานอีกแค่2ชั่วโมงอีกตั้ง2ชั่วโมงก็จะถึงเวลาทำงานเดี๋ยวเราจะ ไปหลังบ้าน ฉันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะคล้ายๆอลูมิเนียมเก่า เป็นถังอลูมิเนียมเก่าใหญ่ๆ แล้วฉันไม่รู้ว่ามันรั่วหรือเปล่าเพราะว่ามันมีดินข้างในฉันคิดว่าจะเอาดินออกแต่มันหนักมากฉันคิดว่าฉันจะเอาดินออกพยายามคว่ำแล้วฉันจะใช้อันนี้โซลาร์เซลล์เป็นน้ำพุโซลาร์เซลล์เว้ย เดี๋ยวฉันไม่รู้มันทำ มันต้องใช้ยังไงแต่ข้างบนเป็นโซลาร์เซลล์ไงแล้วมันก็จะมีน้ำพุเดี๋ยวฉันต้อง น้องมาแค่นี้เองอย่างเงี้ยเดี๋ยวฉันจะแล้วฉันก็แต่โซลาร์เซลล์นี่แพงมันก็ไม่แพงเนาะเพราะว่าที่จริงอะแถวเนี้ยขาย300 Swedish krona เนาะแต่ฉันได้ในราคาประมาณ150 180 Swedish krona แต่มัน SHEIN นะ เขามีแค่2อย่างเนี้ย แล้วฉันต้องยังไงก่อน แล้วมันไม่มีอย่างอื่นเลยอ๋อมันมีอันนี้มาด้วยแล้วต้องประกอบยังไงก่อนเดี๋ยวฉันจะลองประกอบ ไม่งั้นก็จะลองให้พี่คิดประกอบ แล้วเราก็สั่งดอกบัวมาด้วย <laughs> ดอกบัวนี่ประมาณเหมือนกัน25ว่า35ประมาณเนี้ยฉันจำไม่ได้ฉันดู เอาไว้ลอยน้ำอะนะ <laughs> ลอยน้ำอาจจะสวย แล้วฉันก็เนาะ เนี่ยมันเป็นการเสียเงินแบบ โดยใช่เหตุเหมือนกันนะ แล้วฉันก็สั่งอย่างนี้มาอุ้ยว่าส่วนใหญ่เดรสเป็นคนแบบเซนซิทีฟเรื่อง โชว์ร่างกายอยู่แล้ว คือแบบเราไม่ชินไม่ใช่หรอกเราไม่ชินเราไม่เคย ใส่เสื้อผ้าอะไรเงี้ยบางครั้งอะเสื้อผ้าที่แบบโชว์เยอะๆอย่างเงี้ยฉันก็รู้สึกแปลกๆฉันก็ซื้อแบบนี้มา มันที่จริงอะฉันมีเขาเรียกว่าไมบลูมันใช่ปะไมบลูมันก็คือเป็นดอกไม้คล้ายๆตัวนี้แบบเนี้ยที่ซื้อมาจากเขาเรียกว่าอะไร เหมือนคล้ายๆซื้อ70-80แต่เงินที่ได้อะให้เด็กให้เด็กอะไรเงี้ย ทำบุญให้เด็กอะไรเงี้ยเด็ก ละมันแบบดูแปลกๆใช่ป่ะมันก็คือไมบลูมากอะไรเงี้ยเวลาไปเที่ยวฉันก็เลยอยากได้กระดุมสวยๆฉันก็เลย โอ้ได้มาหลายตัวมากเลยฉันก็เลยซื้อแบบนี้มามันแบบ ก็เป็นเข็มกลัดใช่แต่มันติดอย่างนี้ไง เออแบบมันแบบน่ารักอ่ะ เดี๋ยวดูข้างหลังกัน เดี๋ยวเปิดกล้องหลังให้ดู ไม่แพงไงเนี่ยมันมีลายอันอะแล้วน้องไม่แพงมีหลายอันมากเลย แล้วน้องน่ารักด้วยไงแล้วน้องไม่แพงก็เอาไว้ติดเสื้อผ้าเวลาคอกว้างอะไรเงี้ยแทนเข็มกลัดธรรมดาได้อย่างเงี้ยเนาะเออน้องน่ารัก เออแต่เสียดายนะน้องเข็มหมุดอะไม่ยาว ไม่ยาวจนเกินไปนะ แต่ก็ดีหรือเปล่าไม่รู้แต่ต้องลองดูว่ามัน โอเคไหม ลองติดผ้าสิ แล้วน้องจะอยู่หรือเปล่าอย่างเงี้ยหรอ ก็ติดหน้าอกเสื้อทำงานได้ด้วยเหมือนกันนะเพราะว่า เสื้อที่ทำงานนะได้มาจากเพื่อนร่วมงาน 3-4 ตัวเรา แล้วคอมันกว้าง มาอันนี้เป็นอย่างสุดท้าย อันนี้ก็ซื้อเพราะว่ามันเป็นเซตหนึ่งเลยแล้วมันไม่แพงมันแค่ เท่าไหร่ ไม่ถึง100อ่ะแล้วอุ้ย เหมือนมีมาตรฐาน อันนี้ก็ดูดีนะแบบดูไม่กิ๊กก๊อกดูเป็น เขาทำกระดุมเว้ย ก็นึกถึงเสื้อคอกว้างอีกอะนี่คือซื้อซ้ำซ้อนนะ <coughs> เสื้อที่มีคอกว้างอีกนั่นแหละก็ ไม่รู้ว่าติดกระดุมไง เห็นไหม กระดุมแบบนี้ ไม่รู้ว่าติดยังไงเหมือนกันเดี๋ยวเราต้อง ลอง ติดยังไงก่อนกระดุมแบบเนี้ย แต่เราต้องไปลองดูการทำเราก็ไม่รู้ว่าเขาติดยังไง นั่นแหละของที่ซื้อตอนนี้ก็คิดว่าพยายามซื้อที่จำเป็นแล้วก็ที่อยากได้นะ หมดแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะเพิ่งทำผัดไทยเสร็จแล้วเพราะว่ากุ้งเหลือ กุ้งเหลือนะ เห็นกุ้งไหมกุ้งจะอยู่ข้างล่าง <laughs> แล้วก็มาเนี่ยกุ้งเหลือนะ ก็เลยเอ๊ะทำผัดไทยกุ้งไปเลยดีกว่า เพราะว่า เดี๋ยวจะอุ่นกินทีหลังก่อนไปทำงาน แต่ที่จริงแล้วเราก็กินปลาต้องโกะไปตั้ง3ตัวเนาะ ใส่ถ้วยเดียว เราก็กินปลาต้องโกะไปตั้ง3ตัวนะ แล้วก็ โอ้บอย เนี่ยที่จริงน้องก็ร้อนอยู่นะ โอ้น่ากิน แต่เราจะ ถ้าถัง รั่วฉันต้องทำยังไงก่อน แล้วถ้า ฉันก็ยังนึกไม่ออกว่ามันมีถังที่แบบไม่สวย เดี๋ยวค่อยมาดูกัน อ๋อ วัดเติ้นโคมาอินหันนะพี่ใหญ่ฮูคานมันยกฟิกซะดอ มาดูนี่ น่ารัก น้าหอยอยากฟอนแทน แห่น่ารักมากเลยอ่ะ วัตเติ้ลอุดสนอดหมด Ser ut som en fågel. Kan inte fly. Eller död, jag vet inte. Hämta.
วันนี้วันอะไรนะ <laughs> วันอังคารนะคะ ไปโบสถ์เซ็นทรัลอนามัยมา พี่คิดไป ตรวจเลือด ไม่ใช่ตรวจเลือด เออ ก็ใช่ใช่คล้ายๆตรวจเลือด 9 โมง แล้วเราก็ เดี๋ยวบ่าย 1ต้องกลับมาอีกรอบเพราะว่า พี่ใหญ่ det får du fixa.
Jag?
อืม Varsågod. วันนี้อากาศดีนะคะ เขาบอกว่าวันนี้อากาศจะ25 องศาโดยประมาณเลยนะ เขาบอกแบบอากาศจะ25ถึง30 องศาเลยนะวันนี้ แต่ตอนนี้19 องศานะคะ ฉันใส่ชุดนี้ แล้วก็ใส่เกงขาสั้น แต่มีนัดตอนบ่ายโมงอะเนาะ หน้าร้อนก็คือการมาหลุมศพนี่ก็กลายเป็นกิจกรรมไปแล้วนะคะ กิจวัตรประจำสัปดาห์ไปแล้วนะคะ ว่าสัปดาห์หนึ่งก็มาสักสองครั้งโดยประมาณแบบมาซื้อของหรือมาอะไรอย่างเงี้ยวันหยุดก็มาด้วยเนาะปีนี้มาบ่อย ปีนี้มาบ่อยนะ เพราะว่าไม่ได้พักร้อนไม่ได้ไปเที่ยวอะไรนะช่วงนี้ ก็เปิดทิ้งไว้นะ เวลาคนมาเอาก็ได้เอาง่ายๆ มินเนสตุนนะคะ เวลามาโรยขี้เถ้าโรยอัฐิตรงนี้ ชอบนะ อากาศดี
Alltså, jag tycker skönt alltså. Blir låten alltså läcker. Och så är det bara alltså. Det är ganska skönt jämfört med när det är 10-15 plus.
Ja, visst är det bra, men sen när man tycker det blir för varmt så behöver man gå in. Det blir som en vägg när det blir luften står stilla.
Jo.
Det är inte så bra.
Mm.
Herregud. Man ju sköta det här, det ska
Mm. Mm.
inte klaga på.